สวัสดีครับกลับสู่ช่องไม่จำกัดระยะทางนะครับ วันนี้ผมขับรถอยู่บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้านะครับ ที่นครปฐม ผ่านพระประโทนกำลังจะผ่านธรรมศาลา วันนี้จะพาเพื่อนขึ้นด่านศีรษะทองโดยไม่ต้องไปกลับรถนะครับ จุดสังเกตแรกคือ Mazda ชอเอราวัณนครปฐม แล้วก็ปั๊ม พี ที นะครับ ถ้าผ่านสองจุดนี้
ก็แปลว่าใกล้ถึงจุดที่เราจะต้อง ใช้ทางเลี่ยง <laughs> จริงๆอยากจะเรียกเป็นทางลัดเพราะว่ามันสั้นกว่านะครับผมเพื่อไปขึ้นด่านศีรษะทอง โดยไม่ต้องไปกลับรถที่นครชัยศรีแล้วก็ไม่ต้องกลับรถตรง แยกปิ่นเกล้านครชัยศรีด้วยนะครับ จุดต่อมา มีฟอร์ดแล้วก็มิตซูเนี่ยเป็นจุดสังเกตสุดท้ายนะครับ ขับรถอยู่บนถนนเพชรเกษมฝั่งขาเข้ามาจากนครปฐม ถ้าผ่านมาสด้าชอยละวัน พี ที และถ้าเห็นมิตซูบิชิคือ จะต้อง เปิดไฟเลี้ยวขวาและเตรียมตัวเลี้ยวขวา เข้าแยกข้างหน้าครับผม เตรียมตัวเลยครับนี่นะฮะจุดสังเกตสุดท้ายคือมิตซู ที่ต่อมาจาก มาสด้าชอเอราวัณนะครับ ตรงนี้อยู่ประมาณ กิโลเมตรที่ สี่สิบแปด อ่าเพชรเกษมกิโลเมตรสี่สิบแปด แต่ถ้าเป็นปตทข้างหน้านั้นคือปตท กิโลเมตรสี่สิบแปดแต่ว่าตรงนั้นมันเลยแยกไปนิดนึง ผมเลยต้องเน้นว่าถึงมิตซูแล้วต้องเลี้ยวขวาละ ตรงนี้จริงๆแล้ว ชื่อที่ผมพอจะหามาได้เขาเรียก ทางยกระดับข้ามสามแยก บ่อตะกั่วนะครับตรงนี้นะ มีทั้งจุดกลับรถและเลี้ยวขวาแต่เราจะเลี้ยวขวาเข้าไปนะครับ เรียกว่าแยกบ่อตะกั่ว อ่าสะพานยกระดับนี่ฝั่งขาออกอย่างเดียวนะอ่าไฟเขียวพอดีนะฮะไป ดูสัญญาณไฟด้วยไปครับ แต่ในซอยนี้เราจะเข้าไปเพื่อ เป็นทางลัดไปเข้าด่านศีรษะทองจากทางด้านใน ไม่ต้องไปกลับรถที่ถนนเพชรเกษมนะ ในซอยนี้จริงๆแล้วมีวัดสองแห่ง วัดแรกเกี่ยวข้องน่าจะเกี่ยวข้องกับชื่อสามแยกบ่อตะกั่วเพราะว่ามีวัดบ่อตะกั่วพุทธาราม แล้วก็วัดที่สองคือ วัดห้วยตะโกนะครับผม แต่ว่าวัดห้วยตะโกเนี่ยจะอยู่ถึงก่อนอันนี้เล่าให้ฟังเป็นจุดสังเกต ของชื่อ สถานที่สำคัญที่อยู่ในซอยนี้แต่จุดสังเกตจริงๆอ่ะเราจะดูแค่สี่แยกแรก ที่มันจะมีสาม มินิมาร์ทชื่อดังได้แก่ เอ่อ ซี เจ Lotus แล้วก็เซเว่น ซึ่งเขาจะเขียนว่าในหมุดของ Google เขาจะเขียนว่า ซี เจ สาขาห้วยตะโก Lotus สาขาห้วยตะโกอะไรเงี้ย จริงใจผมไม่อยากจะเรียกว่าซอยนี้คือซอยวัดห้วยตะโก หรือถ้าเป็นทางหลวงคือทลสามสองสามสี่นะครับผมนี่นะครับ มันจะตรงเข้ามาก่อน คลิปนี้เหมาะกับ คนที่ไม่เหมาะกับคนใจร้อนนะ อ่ะผมใช้คำว่าไม่เหมาะกับคนใจร้อน เพราะว่าจะต้องมีผ่านเขตชุมชนแบบทางเล็กๆในช่วงท้ายคลิป ในช่วงก่อนขึ้นอะไรครับเนี่ยงง นี่ฮะผ่านเขตชุมชนแบบ มันจะมีมอเตอร์ไซค์สวนมาเงี้ยนะ คือ <laughs> เราจะใช้ความเร็วไม่ไม่สูงแต่ปกติเวลาเราผ่านเขตชุมชนเราใช้ความเร็วไม่สูงถึงแล้วฮะ ซี เจ Lotus เนี่ยรวมถึงเซเว่นเขาจะใช้คำว่าสาขา ห้วยตะโก เป็นจุดสังเกตก่อนถึงสี่แยกนั่นเองนะครับ นี่ฮะป้ายสี่แยก มันมีสี่แยกเดียว ในช่วงต้นทางนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายที่สี่แยกนี้ได้เลย เมื่อกี้ยอมรับว่าตกใจจริงนะเพราะว่ามอไซค์สวนมาตรงทางโค้ง <laughs> เอาล่ะ นี่ฮะทุกเส้นทางจะมีข้อดีข้อเสียเสมอ ไม่เหมาะกับคนใจร้อน คือถ้าคนที่ชิลๆหรือว่าใจเย็นเนี่ย บางครั้งเขาอยู่บนทางด่วนเขาขับหนึ่งร้อยยี่สิบตามกฎหมายจริงแต่พอเขาถึงเขตชุมชนเขาก็เบารถจริง ทำตามกฎนะครับผม เอาล่ะเราก็ไปกันต่อ พอเลี้ยวซ้ายมาแล้ว ต่อไปคือตรงจนสุดทางอันนี้ไม่ยากไม่ยาก ที่เห็นทางขวามีตั้งกลวยนี่ ก็คืออะไรเอ่ย ทำท่อประปาอ่าอันนี้มันก็เป็นงานที่ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ยี่สิบเจ็ดพย สองห้าหกแปด งานแบบนี้ก็ มีเฉพาะช่วงนี้นะท่านเพื่อนดูธันวาก็คงเรียบร้อยไปแล้วอะไรเงี้ยอ่าเล่าสู่ฟัง ตรงต่อไป ผมเลือกช่วงเวลาห้าโมงเย็นด้วยนะ วันที่ยี่สิบเจ็ดวันพฤหัสพยสองห้าหกแปด จะมาดูว่าจะมีคนใช้เส้นทาง ที่ผมวิ่งไปเนี้ย มากน้อยแค่ไหน คือช่วงท้ายเนี่ยจะบอกเรื่องของสัญญาณไฟนิดนึง แต่ช่วงต้นนี้บอกเลยว่าผมได้ถามเจ้าหน้าที่มาแล้วสองคน ว่าสามารถวิ่ง ตามที่ผมจะวิ่งนี้ได้ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ประจำตรงด่านศีรษะทองนะครับผม สามารถวิ่งตามนี้เข้าด่านศีรษะทองได้ แล้วไม่ใช่แค่นั้นผมยังมาสังเกตด้วยตัวเองต่ออีก มีสองวันนะ แต่ไม่ได้มาตลอดทั้งวันนะมีวันหนึ่งมาช่วงเช้าอีกวันหนึ่งมาช่วงบ่ายถึงเย็น เพื่อสังเกตว่าเขาวิ่งกันแบบนี้จริงไหมก็ปรากฏว่าจริงนะ สามารถวิ่งตามแบบที่ผมกำลังจะวิ่งนี้ รวมถึงฝั่งตรงข้ามด้วย แต่ฝั่งตรงข้ามของที่จะวิ่ง ในคลิปนี้จะทำในคลิปถัดไป ในคลิปหน้าเนี่ยจะให้ดูทั้งสองทิศทางเลย แต่วันนี้เป็นทิศทางที่มาจาก นครปฐมฝั่งขาเข้าก่อน เนี่ยครับมาสุดทางตรงนี้คือมันไม่มีป้าย เอ็ม แปดสิบเอ็ด อะไรหรอก เพราะว่ามันเป็นทางชุมชน นี่ครับมันมีป้ายเดียว ซึ่งมันก็อาจจะไม่เกี่ยวแต่อาจจะเป็นจุดที่เราพอจะจำคือป้ายแม่สีร้านอาหาร ร้านอาหารแม่สีอยู่ในซอยนี้ อ่าเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกละแต่ผมจะมีแผนที่ให้ดูช่วงท้ายคลิปด้วย ถ้าเราขับรถแบบนี้เรากำลังมุ่งหน้าออกเพชรเกษมนั่นเองนะร้านแม่สีอยู่ต้นเพชรเกษม ซึ่งร้านเขาอะเข้าได้สองทางคือเพชรเกษมก็ได้หรือเข้าจากในซอยนี้ก็ได้ พอเลี้ยวซ้ายมาแล้วเนี่ยมันมีสามแยกเดียวข้างหน้า แต่ผมอยากจะแนะนำว่าตรงนี้มันไม่เหมาะคนใจร้อนจริงๆคือคุณต้องขับรถช้าลง ช้าลงช้าลงเพื่อไม่ให้เลยสามแยก สามแยกนี้จะเลี้ยวไปทางขวา แล้วมันมีป้ายด้วยนะเดี๋ยวผมนี่นะ เพื่อนๆผมชะลอดูนะป้ายสีเหลืองนี่ฮะป้าย อ่ามันถูกต้นไม้บังนิดนึง เพราะฉะนั้นให้รู้ว่าจะมีสามแยกไปทางขวาแค่สามแยกเดียว ให้เราเลี้ยวทางขวา ตามนี้เลยนะ บริเวณสามแยกนี้มันเป็นโรงงานที่เขากำลังปรับปรุงอยู่ เนี่ยผมก็เล่าเหมือนว่าวันนี้ผมถ่ายที่ยี่สิบเจ็ดพยสองห้าหกแปดถูกไหม เขากำลังปรับปรุงอยู่เพื่อนสมมติเพื่อนๆมาดูธันวาเงี้ย ก็อาจจะเสร็จแล้วก็ได้เออ เพราะว่าระหว่างปรับปรุงก็มีการกั้นอ่าสังกะสีอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยอะไรเงี้ยทำให้เราดูยาก แต่ในคลิปที่เผยแพร่ไปก็ พอเวลาค้นหามาเจอธันวามกรา มันอาจจะเรียบร้อยกว่านี้ดูง่ายขึ้นกว่านี้อ่ะประมาณนี้ มีสามแยกเดียวนะฮะเลี้ยวมาทางขวาเนี่ย แล้วก็ไปตามทางหลัก ใช้คำว่าไปตามทางหลักตรงนี้นะครับที่ว่าผ่านเขตชุมชนเล็กๆผมก็เลยบอกว่าไม่เหมาะคนใจร้อนจริง เพราะเขตชุมชนนะเราต้องขับช้าอยู่แล้วไม่ว่าจะมีป้ายหรือไม่ก็ตามนะ ป้าย เพื่อนๆดู ตรงนี้ผมแนะนำไปตามทางหลักที่มอไซค์ โค้งออกมาทางหลักก็คือโค้งไปทางซ้ายนะครับทางหลัก แต่ถ้าสมมุติเราเผลอตรงไปจริงๆก็ได้เหมือนกัน แต่ผมมองว่าทางนี้ดูเข้าใจง่ายกว่า ไปตามทางหลักเรื่อยๆโค้งไปทางซ้ายแล้วก็โค้งไปทางขวานิดนึง ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ ต่อเนื่องไปทางขวา แต่ถ้าเมื่อกี้เผลอเลยไปก็ได้เหมือนกัน มันจะมีบังคับเลี้ยวซ้ายแล้วก็ไปเจอกันข้างหน้าอยู่ดี เออสรุปว่าได้ทั้งคู่แล้วกันนะเมื่อกี้เนี้ย แต่มาตามทางหลักมันจะดูเข้าใจเห็นภาพง่ายกว่า นี่ฮะ เนี่ยฮะมีเขตชุมชนอย่างเงี้ย คือผมทำคลิปเนี่ยผมก็จะมีเตือนไว้ต้นคลิปแล้วก็พยายามบรรยายว่าเออมันจะต้องเป็นอย่างนี้ทุกเส้นทางมีข้อดีข้อด้อย อ่ะที่ปิกอัพนั่นกำลังจะมุ่งไปเดี๋ยวดูกันว่าเขาจะเข้าด่านศีรษะทองป่ะ นี่ครับ แต่มาถึงสี่แยกสุดท้ายเราตรงอย่างเดียว ตรงอย่างเดียวฮะก็ดูซ้ายดูขวา ตอนนี้ช่วงเลิกงานก็ แสดงว่าคนยังใช้น้อยมาก แต่ผม confirm ให้ว่าคนพื้นที่เขาวิ่งกันแบบที่ผมวิ่ง วันนี้ รวมถึงในคลิปหน้าด้วย เพราะว่าผมจอดดูมาสองช่วงเวลาแล้วรวมถึงถามเจ้าหน้าที่มาแล้วถึงสองคนนะ ไป ตรงเนี้ยจะเข้าสู่โซนที่เป็นด่านศีรษะทองละ เราเข้าจากด้านใน ถ้าเพื่อนๆเคยออกด่านศีรษะทองฝั่งขาออกฝั่งขาออกผ่านด่าน เก็บเงินชั่วคราวมาแล้วเนี่ยช่วงนี้เขามีการทดลอง ระบบเก็บเงินแต่ว่าไม่ได้เก็บจริงผ่านฟรีเหมือนเดิม เพื่อนๆจะเห็นสัญญาณไฟนะ เนี่ยครับ ผมพาเพื่อนๆมาอีกมุมมองหนึ่ง อ่ะไฟ แดงพอดีนะ เขาห้ามเลี้ยวซ้ายเพราะว่า ทางที่รถตู้วิ่งมานั่นคือทางทางด่วน เขาจะไม่ให้เลี้ยวซ้ายเข้าทางด่วน และไม่ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้าหมายถึง ไม่ให้เลี้ยวซ้ายข้างหน้ามันคือคนที่เข้ามาจากเพชรเกษมมันเลี้ยวไม่ได้อยู่แล้ว แต่ไม่มีสัญญาณห้ามเลี้ยวขวาอ่ะเราถึงไฟเขียวของเราละ ดูนี่ฮะที่ปิกอัพข้างหน้า <laughs> เนี่ยโอเคเป็นตัวอย่างชัดเจนมากที่ผมมาจอดดูก็ประมาณนี้แหละ นี่ครับเราจะเลี้ยวขวาเข้า แต่เพื่อนๆต้องระวังถ้าเกิดว่ามีรถสวนตรงมาข้างหน้าเราเราต้องหยุดรอก่อนเท่านั้นเอง แล้วเราก็เลี้ยวขวาเข้าไป นี่ครับเข้าด่านศีรษะทองแล้ว ที่ผม ชั่งใจอยู่นานว่าจะทำคลิปนี้ไหมแล้วก็ ลงทุนมา จอดดูสองวันเลยนะเออก็เพื่อให้แน่ใจว่า มีคนพื้นที่คนแถวนี้คนบ้านแพ้วคนนครปฐมเขาทำกัน ก็มีจริงๆเนี่ย <laughs> แบบพิกอัพคันหน้า รวมถึงในคลิปถัดไปผมก็มี คลิปวิดีโอที่มีคนพื้นที่เขาวิ่งอีกทิศทางหนึ่งด้วย ในคลิปถัดไปนี่จะเห็นสองทิศทางเลยอ่าประมาณนั้นนะ แต่วันนี้เอาจุดนี้ก่อนเป็นทางเข้าด่านศีรษะทองเนี่ยครับ ไอ้เส้นลายตรงมาเนี้ยที่มาจากเพชรเกษมมันก็คือพื้นที่ของทางด่วนใช่ไหม คือตามหลักเนี่ย ถ้าพื้นที่สาธารณะ กับทางด่วนเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ถ้าพื้นที่สาธารณะจะมาเข้าทางด่วน เพื่อจุดประสงค์ ในการใช้งานส่วนตัวอย่างเงี้ยมันเข้าไม่ได้ เหมือนที่ว่าผมตรงมา จากเขตชุมชนแล้วผมจะเลี้ยวซ้ายออกไปไม่ได้อ่า แต่ถ้าจากทางสาธารณะ และเลี้ยวเข้าทางด่วนเพื่อใช้บริการ อันนี้ได้ เนี่ยฮะ เราเลี้ยวเข้ามาเจอ barrier เหมือนเดิม เพราะเราเลี้ยวเข้ามาเพื่อใช้บริการ และที่สำคัญ เขาไม่มีป้ายห้ามเลี้ยวขวาด้วย เหมือนที่ทำเมื่อสักครู่นี้ และย้ำอีกครั้งได้ถามเจ้าที่มาสองครั้งนะครับผม สองครั้งนั้นไม่ได้ถามเวลาเดียวกันนะครับผมคนละคนด้วย เพื่อให้แน่ใจว่ามีคนทำแบบนี้และมีจริงๆและยังไม่พอแค่นั้นย้ำอีกครั้งเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าคนทำคลิป ต้องมีความแน่ใจในสิ่งที่ทำนะครับผมมาจอดดูถึงสองครั้ง ในช่วงเวลาเช้าวันหนึ่งแล้วก็ช่วงเวลาบ่ายถึงค่ำอีกวันหนึ่งก็มีคนวิ่งแบบที่ผมทำ ในคลิปนี้ และในคลิปหน้าด้วยเพื่อนๆลองดูนะในคลิปหน้ามีอีกคลิปหนึ่ง เป็นอีกทิศทางหนึ่ง สรุปทั้งสองคลิปนี้ที่ผมจะทำคลิปนี้และคลิปหน้า ผมได้ถามเจ้าหน้าที่มาแล้วถึงสองครั้งคนละคนกันเจ้าหน้าที่ประจำอยู่ด่านศีรษะทองเลยเนี่ย และผมก็ได้ดูมาด้วยตัวเองถึงสองช่วงเวลา ในแตกต่างวันด้วยสองวัน มีคนทำ แบบที่ผมทำทั้งคลิปนี้และคลิปหน้า ก็เป็นข้อมูลให้เพื่อนนะครับ ถ้ามันมีข้อที่ดู ไม่ตรงตามสัญญาณไฟหรือว่ายังไงเนี่ยเพื่อนๆก็แชร์ความคิดเห็นได้ ทั้งคลิปนี้และคลิปหน้าได้เลยนะ ข้ามมาละผ่าน พี ที Max Race ฝั่ง ขาเข้าที่ไม่มีทางเข้าผมก็เลยมาทำทางเลือกให้เพื่อนๆนะ ทีนี้ เดี๋ยวก็จะมีแผนที่ดูช่วงท้ายคลิปด้วย ใช่ไหมครับแต่ว่าตรงนี้ให้เห็นถึงป้ายอะไรนะ บางใหญ่กาญจนบุรีนะ มันเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่สุดทางไงก็ไม่รู้ ก็เลยบรรยายต่อไปนิดนึงว่า ความระยะทางเส้นนี้สั้นที่สุด เพราะถ้าเพื่อนๆไม่วิ่งแบบนี้จะต้องทำยังไงบ้างก็คือหนึ่ง จะต้องไปกลับรถโดย ไปเลี้ยวเข้านครชัยศรีก่อน แล้วก็เลี้ยวกลับออกมาเออผมว่ามันก็แปลกๆซึ่งยาวกว่านี้ หรืออีกวิธีหนึ่งคือขับเพชรเกษมตรงไปเรื่อยการจราจรหนาแน่นเนี่ย แล้วไปกลับรถตรงแยกปิ่นเกล้านครชัยศรีโอ้โหอันนั้นยิ่งไกลใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือสั้นที่สุด ในการเข้าด่านศีรษะทอง ก็เลยมาทำเป็นทางเลือก ให้เพื่อนๆนะครับ ทีนี้ผมก็คิดต่อไปอีกว่าเอ้ยผมลองเปรียบเทียบกับทางนี้ที่วิ่งมาเนี้ยเมื่อกี้ กับทางที่ผมเลี้ยวเข้า วัดศีรษะทองเพื่อไป เข้าด่านนครชัยศรีเนี่ย มันถือว่าระยะทางมันใกล้เคียงกันมากนะเออ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆดูอ่ะก็ต้อง วิเคราะห์ตามว่าเราจะเลือกแบบไหนใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ เออ แต่ถ้าเทียบระหว่างเส้นเมื่อกี้นะครับผมวัดระยะระหว่างจากจุดเดียวกันอย่างเช่นชอเอราวัณ นครปฐมเมื่อกี้ มาถึงปากทางเข้าด่านศีรษะทองเนี่ยจะสั้นกว่า ไปถึงปากทางเข้าด่านนครชัยศรี อ่ะ สรุปว่าเส้นนี้สั้นที่สุดก็แล้วกันนะในการเช็คของผมทุก ช่องทางมาแล้วเนี่ยอืม ก็กำลังจะส่งเพื่อนๆก่อนจะพาไปดูแผนที่นะให้เห็น ไฟนอลของคลิปนี้นิดนึง ก็ระวังเรื่องเดียวไฟเขียว ที่เรามาตามไฟเขียวของเราก็จริง เมื่อที่ถ่ายไปเมื่อกี้นะ แต่ถ้ามันมีรถสวนมาเราต้องรอเขาก่อนเออประมาณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ณวันที่ยี่สิบเจ็ดพยสองห้าหกแปดเนี่ยผมบอกเลยว่ารถน้อยมาก เนี่ยผมเลือกช่วงเวลาเลิกงานนะ ก็เห็นพี่ปิกอัพเลี้ยวแบบผมเมื่อกี้คันเดียวเท่านั้นเอง อ่า เอาละครับถึงป้ายที่เราควรจะ สังเกต ก็คือบางใหญ่กรุงเทพ ตรงไป นครปฐมกาญจนบุรีไปทางซ้ายนั่นเองนะครับ ไปครับเดี๋ยวก็พาเพื่อน มุ่งหน้าไปทางบางใหญ่เลยนะ โอ้พี่เขาขับอ่า ก็แล้วแต่ความ <laughs> สนุกผมขับอยู่ประมาณแปดสิบสี่เมื่อกี้นะ ช่วงนี้ผมก็พยายาม ขับไม่เกินแปดสิบ แปดสิบห้า เพราะว่ามันอาจจะไม่ได้ถึงกับแปดสิบเป๊ะๆอยู่ประมาณแปดสิบ แปดสิบห้าช่วงนี้ฮะ เพราะผมรู้ว่าจะมี เจ้าที่เขาทำงานอยู่ตรงนี้นะ เพราะเขาเปิดให้เราวิ่งเจ็ดวันตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงถูกไหมครับ ถ้างานส่วนไหนที่เขายังไม่เสร็จเนี่ยเขาก็ต้องทำไปด้วยแล้วก็จะมีการกั้นกรวยระหว่างทางไปด้วย เพราะฉะนั้นที่เขารณรงค์ ขับแปดสิบถูกแล้วนะ ถูกแล้วนะครับผม เพราะว่าเป็นการช่วยให้ เกิดความปลอดภัย ถ้าเราเห็นเจ้าที่ตั้งป้ายเตือนตั้งกรวยไว้เนี่ย เราขับแค่แปดสิบเราชะลอรถได้ง่ายมากครับผม ประมาณนั้นเลย นี่ครับก็โค้งเข้ามา มุ่งหน้าบางใหญ่ โดยธรรมชาติเราขับผ่านเขตชุมชนเราต้องชะลออยู่แล้วเนาะ แต่ก็อยากจะมาร์คมันไม่เหมาะกับคนใจร้อนจริงๆเพราะว่า เพื่อนๆคงพอเข้าใจ <laughs> คนใจร้อนเวลาเขาขับรถเขา จะขับเร็วไม่ว่าจะแบบเออ ทางหลักหรือทางรองอะไรเงี้ยนะ เออ แต่ถ้าคนที่เขาทำตามกฎเนี่ย ทางหลักเขาก็ขับเร็วได้ พอถึงทางชุมชนเขาก็เบาได้ ตามนี้เลยนะ เอาละครับ ตรงต่อไป รถเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะแบบเนี้ยอ่าผมขับมาความเร็วรถมาแค่ เจ็ดสิบเมื่อกี้ เวลาเห็นใครเปิดไฟอะไรเงี้ยมันก็โอ้ชะลอได้ง่ายมากเลย เอาละครับทิศทางตรงนี้มุ่งหน้าบางใหญ่แล้วนะก็ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูแผนที่ที่ขับเมื่อกี้ ให้เห็นภาพไปเลยเปรียบเทียบทั้ง ที่มาที่ไปว่าทำไมถึงเลือกเส้นนี้ให้เพื่อนๆดู ส่วนเรื่องไฟเขียวนั้นผมอธิบายไปแล้วนะ อ่าเอาละครับ เดี๋ยวก็ไป ดูแผนที่กันเลยนะครับ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ไม่จำกัดระยะทาง และสุขทุกทางด้วยนะ ไปดูแผนที่กันต่อเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับก็มาดูแผนที่การขับรถในเส้นทางของวันนี้กันนะครับ ต้องเริ่มจากเส้นทางหลักก่อนนะฮะ นี่นะครับท่านเพื่อนขับรถบนถนนเพชรเกษมนะฮะ เพื่อไปเซ็นทรัลเวสเกตผมจะปักหมุดที่เดียวกันนะ จะมีระยะทาง ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโล เดี๋ยวดูขยายนิดนึง ผมจะขอเริ่มต้นที่ Mazda ชอเอราวัณเพราะว่าเป็นจุดที่เห็นได้ง่ายสุด Mazda พี ที แล้วก็ Mitsu แถวนี้นะ อ่า ประมาณนั้น ทีเนี้ยถ้าเพื่อนกลับรถบนถนนเพชรเกษมตามปกติจะต้องมากลับถึง เนี่ยฮะแยกตรง ต่างระดับ ปิ่นเกล้านครชัยศรีเลย แล้วกลับเข้าไปเข้าศีรษะทองตามนี้นะ แล้วก็เข้าไปเซ็นทรัลเวสเกต ห้าสิบเจ็ดจุดหนึ่ง กิโล นี่คือทางปกติ อ่าต่อมาทางที่สอง ที่มองว่าเป็นทางปกติก็คือ ผมมองว่าทุกคนก็น่าจะเคยผ่านตาในเส้นทางต่างๆเหล่านี้ แบบที่สองคือเข้าไปกับรถในนครชัยศรีอ่ะตรงนี้มีบอกระยะอยู่แล้วเนาะ แบบที่สองนะฮะ พอขับรถฝั่งนครปฐมฝั่งขาเข้าเหมือนกันผ่าน Mazda ชอยวัน ปั๊ม พี ที และมิตซูจุดสังเกต ให้เข้าไปกับรถในทิศทางมุ่งหน้านครชัยศรีแล้วก็กลับออกมา ถ้าทำแบบนี้แล้วก็กลับไปที่ศีรษะทอง จะมีระยะ ห้าสิบสองจุดสี่ กิโล แต่มันมีความขัดแย้งในความคิดว่าถ้าเรา เลี้ยวเข้าไปในนครชัยศรีเนี่ย ทำไมเราจะต้องกลับรถมาด้วย อ่า ถูกไหม นั่นคือความคิดที่แปลก เพราะฉะนั้นถ้าเราเลี้ยวเข้านครชัยศรีเราก็ควรไปขึ้นด่านนครชัยศรีซึ่งอยู่ตรงนี้ นั่นนะฮะ ซึ่งผมก็ได้ทำทางเลี่ยง ตลาดท่านาเนี่ย ตลาดท่านาตรงนี้จะติด ติดมากนะ ผมมองว่าแม้ว่าจะไม่มีงานก่อสร้าง บนถนนเพชรเกษมช่วงนี้ก็ตาม หลังเดือนพยจะไม่มี นี่ก็คือเส้นทางปกติเส้นทางที่สองนะครับ ทีนี้มาดูเส้นทางที่ผมแนะนำในวันนี้ เพราะว่าผมเนี่ยจะต้องทำให้เพื่อนๆเห็นทั้งหมด ก่อนว่าที่มาที่ไปที่ทำทางนี้เพราะอะไร เส้นทางที่ผมทำวันนี้จะสั้นที่สุดเหลือแค่ สี่สิบหกจุดหก และไม่ต้องไปรู้สึกว่าจะอ้อมไปเพื่อขึ้นนครชัยศรีแต่อย่างใด คือเป็นการมุ่งหน้าเข้า ด่านศีรษะทองโดยตรง นะฮะ ทบทวนที่ต้นคลิปพูดไปแล้วนะ เราขับรถมาบน เพชรเกษมฝั่งขาเข้าเนี่ย เขายังไม่ทำทางเข้าให้ตรงนี้นะ ข้างปั๊ม พี ที Max Less ยังไม่ทำทางเข้าให้ ผมอธิบายไปแล้วนะ เพราะว่าต้องรอโครงการ มอเตอร์เวย์ทิศเหนือในอนาคต ซึ่งน่าชื่อมอเตอร์เวย์ เอ็ม เก้าสิบเอ็ด วงแหวน อ่ากรุงเทพมหานครรอบที่สามนะเขาถึงจะทำทางเข้าและทางออกตรงนี้ให้ซึ่งเขามีพื้นที่รองรับอยู่แล้วแต่เขายังไม่ทำตอนนี้ เมื่อไม่ทำตอนนี้เราจึงต้องหาทางเข้าด่านศีรษะทอง ซึ่งทางนี้คือทางที่สั้นที่สุด แล้วก็ไม่ต้องมุ่งหน้าไปหานครชัยศรีด้วย คือพอเพื่อนๆผ่าน เหมือนที่วิ่ง จากวิดีโอเลยนะ ผ่าน Mazda ชอเอราวัณนะครับผมผ่านปั๊ม พี ที พอดีบางทีมันก็ไม่ขึ้นแล้วก็ มิตซูบิชิเนี่ยจุดสังเกตสุดท้ายแล้วตรงนี้อยู่แถวแถว เพชรเกษมกิโลเมตรสี่สิบแปด แต่อย่าให้ถึงปตท.เพราะว่าถ้าเป็นปตท.กิโลเมตรสี่สิบแปดแปลว่าเลย ให้สังเกตสุดท้ายแค่มิตซู ช่วงกิโลเมตรสี่สิบแปดแล้วก็เลี้ยวขวาเข้า ผมอยากจะเรียกว่าซอยนี้คือซอย อ่า วัดห้วยตะโกนะเพราะว่าผมหาชื่ออื่นไม่ออกจริง พอเลี้ยวเข้ามาตามแบบในวิดีโอเลยนะ วัดห้วยตะโกจะอยู่ตรงนี้แต่ว่า ไม่ว่าจะเป็นจุดสังเกตที่ผมบอกคือ ซี เจ เอ่ยหรือว่า Lotus เนี่ย หรือ เซเว่นเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเนี่ยฮะสาขาห้วยตะโกเห็นไหม ผมก็เลยเรียกรวมๆว่าซอยวัดห้วยตะโกแล้วกันนะถ้าเพื่อนๆมีชื่อที่แม่นยำกว่านี้ก็แชร์กันได้ แล้วเราจะเลี้ยว ที่สี่แยก คือเป็นสี่แยกแรกที่เราเจอนั่นเองขับเข้ามานิดเดียว แล้วก็มาเลี้ยวซ้ายตรงสุดทางตรงนี้ไม่ยาก เขามีป้ายแม่สีตรงนี้ตามวิดีโอนะ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ยากสุด คือยากสุดในความเห็นของคนที่ไม่เคยมา แต่ถ้าเราดูจริงๆนะพอเลี้ยวซ้ายตรงนี้ที่มีป้ายแม่สีเนี่ย พอขับขึ้นไปมันมีแค่สามแยกเดียวเพียงแต่ ทางเข้ามันจะถูกบังๆเพราะว่าเขามีการปรับปรุง เหมือนทำโรงงานใหม่ตรงนี้นะครับเป็นสามแยกเดียว ถ้าขับเลยออกไปจะเป็นแม่สี ร้านอาหารแม่สีที่ผมก็งงตอนแรกนิดหน่อยนะว่าคืออย่างนี้อันนี้อธิบายต่อเนื่องนะเผื่อใครจะมากินอาหาร เขาชี้ไปแม่สีแบบนี้เอ๊ะถ้าสมมตินะเราขับออกมาแล้วเราจะเข้าแม่สียังไงใช่ไหม ผมก็เลยลองเช็คดูปรากฏว่าเขามีทางเข้าตรงนี้ด้วย อ่าคือคนที่มาจากเพชรเกษมขาออกก็เข้าได้ทางนี้ก็ได้เขาเลยชี้มาทางนี้นี่เองประมาณนี้นะฮะ อ่าเล่าสู่ฟัง ทีเนี้ย ตรงเนี้ยมันมีสามแยกเดียวก็เลี้ยวขวาไปเลยจนสุดทางเหมือนกัน สุดทางตรงนี้เลี้ยวซ้ายไม่ยากเพราะว่าทางนี้มันเป็นทางตันเขามี เขียนไว้ว่าที่ส่วนบุคคลห้ามเข้าประมาณนี้ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไป แล้วก็เลี้ยวขวาที่สี่แยกสุดท้ายเนี้ยคือให้เพื่อน ดูหมุดนี้แล้วก็ ขับรถช้าๆตามวิดีโอ ก็จะมาผ่านเขตชุมชนที่ว่ามี ไฟแดงนั่นเองนะฮะ แต่ตรงนี้ผมพยายามลาก ลากแล้วก็ลากอีก ใน Google ตรงนี้ผิดนิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าทั้งสามหมุดเนี้ยเหมือนกัน ผิดเหมือนกัน คือจริงๆต้องเข้าทางนี้ อ่ะ แต่ใน Google นี่เหมือนยังไม่ได้อัปเดตเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเพื่อนๆ โดยเฉพาะถ้าใช้จากมือถือเนี่ยเข้า เอ็ม แปดสิบเอ็ด ไม่ได้ด้วยซ้ำนะ เนี่ยผมเปิดจากแล็ปท็อปเนี่ยพยายามลากเข้ามาให้มากที่สุด จริงๆแล้วก็มาทางนี้ ที่ยังไม่มีเส้นตรงนี้นะฮะ อืม แล้วก็ขึ้นด่านศีรษะทอง ไปนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็ไปออกเซ็นทรัลเวสเกตได้มุ่งหน้าบางใหญ่ ระยะทาง สี่สิบหกจุดหก กิโล ก็เป็นหมุดให้เพื่อนๆนะฮะ จะเห็นว่าเป็นทางเลือก ที่สั้นที่สุด จะได้ไม่ต้องมุ่งหน้าเข้านครชัยศรี เพราะว่าอันนี้เหมาะกับด่านนครชัยศรี หรือว่าใช้ทางลัดไปผ่านหน้าวัดศีรษะทองแบบที่ผมทำคลิปทำลิงก์ไว้ด้านล่าง แต่ถ้าเป็นแบบแรกสุดนี่ไกลสุดเลย <laughs> ไปกลับรถถึง แยกปิ่นเกล้านครชัยศรีนู่นนะ ก็เป็นทางเลือกให้เพื่อนนะครับ ลองพิจารณากันดูนะ ผมทำทุกอย่างเป็นทางเลือก เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ตาม วิจารณญาณได้เลยนะ ก็ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรับชม หวังว่าคลิปนี้ก็จะมีประโยชน์กับเพื่อนบ้างนะครับ พยายามแทรกแผนที่ไว้ช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะ เพราะว่าเห็นมีเพื่อนๆบางคอมเมนต์บอกว่าบางวิดีโอไม่มีแผนที่จะดูเข้าใจยาก แต่ผมอะไม่อยากจะแทรกแผนที่ไว้ตรงกลาง เพราะว่า มีผู้ชมผู้ติดตามหลายคนเขาชอบดูเส้นทางแบบ ไม่อยากมีอะไรไปขัดในระหว่างดูเส้นทางอะไรประมาณเนี้ย ก็เลยลงตัวด้วยวิธีนี้แล้วกันนะฮะ คือ ถ่ายเส้นทางให้เสร็จก่อน แล้วก็มาดูแผนที่ตอนท้ายคลิปนะครับผม ก็ขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามไว้ทั้งช่อง ไม่จำกัดระยะทางและสุขทุกทางด้วยนะครับ นัดไม่จำกัดระยะทางขอบคุณและสวัสดีครับ